สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว HUAWEI MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า นะครับหรือเป็นแท็บเล็ตตัวใหม่ของทาง Huawei ที่เพิ่งเปิดตัวกันสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ราคาดีนะ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วันนี้เนี่ยก็สามารถพรีออเดอร์ได้แล้ว แล้วก็เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มๆนะครับ ว่าแต่มันจะคุ้มยังไงไปชมในรีวิวได้เลยครับ อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ HUAWEI MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เรื่องของตัวขนาด sizing ของหน้าจอเนี่ยที่ใหญ่กว่าชาวบ้านเขาหน่อย ส่วนใหญ่เนี่ยปกติมันจะเป็นแท็บเล็ตไซส์สัก สิบจุดเก้า สิบจุดแปด นิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว ตัวนี้เข้ามา สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วก็ถือว่าไปแบบใกล้เคียงกับพวกระดับแบบ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นี่ก็จะจอได้ได้จอใหญ่กว่า ในขณะที่ตัวเครื่องมันเองเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในไซส์ของแท็บเล็ตมาตรฐานนะครับ แท็บเล็ตมาตรฐานเดี๋ยวนี้ก็จอมา สิบ นิ้วใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่า สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วมีพื้นที่เพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอัตราส่วนรอบนี้หัวเว่ยคิดมาดีนะ ผมค่อนข้างชอบ ratio ของจอเขานะครับ จอ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วตัวนี้อัตราส่วนหน้าจอเป็นแบบ สามต่อสอง นะครับ ถามว่าทำไมหัวเว่ยถึงเลือกเป็น สามต่อสอง เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปดู line-up อื่นของเขาเนี่ย พวกโน้ตบุ๊กนะครับ MateBook X Pro พวกนี้ มันจะเป็นหน้าจออัตราส่วน สามต่อสอง หมดเลย ซึ่งเขาวิจัยมาแล้วแหละว่าอัตราส่วนหน้าจอแบบนี้เหมาะกับการทำงานเอกสารมากที่สุดนะครับ มันจะเปิดพวก PowerPoint ผ่านตัว Microsoft Office ก็ได้ หรือจะใช้ตัว ดับเบิลยู พี เอส Office ที่หัวเว่ยเขาไปพัฒนาร่วมกันมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในการเปิดไฟล์เอกสารมันเหมาะการทำงานมากกว่า แล้วมันได้อัตราส่วนเดียวกับบนคอมพิวเตอร์ พอเวลามันมาใช้พวกฟีเจอร์ไอตัว Super Device นะครับที่ที่ที่จะทำให้การสกรีนหน้าจอของคอมหรือว่าทำให้ตัวนี้เป็นจอที่สองของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะทำงานได้ในลักษณะของการที่ว่ามันเห็นภาพในอัตราส่วนเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีขอบดำเหมือนกับแท็บเล็ต Android ปกติทั่วไปที่มันจะเป็นอัตราส่วนแบบ สิบหกต่อสิบ สิบหกต่อเก้า ซึ่งอันนั้นมันจะยาวเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็เลยเหมาะกับการทำงานมากๆสำหรับตัวหน้าจอของ MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากการที่หน้าจอทำมาดีแล้วเนี่ย สเปคหน้าจอถือว่าโอเคเลยนะ ในราคานี้นะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ได้จอเป็น ไอ พี เอส ก็จริง แต่เป็น ไอ พี เอส ที่แบบเกรดบนๆแล้วนะครับ เรื่องสีสันผมว่าสู้กับจอ AMOLED ในแท็บเล็ตเกรดใกล้ๆกันอย่างพวก Tab เอส เก้า เอฟ อี ได้นะ อาจจะแพ้ในเรื่องของการแสดงผลสีดำเนี่ย ซึ่งอันนั้นเป็นจุดเด่นของจอ AMOLED ตัวนี้ก็ถือว่าทำสีดำได้ดีประมาณนึงแล้วกันอาจจะไม่ได้ดีเท่า แต่เรื่องของความแม่นยำของสีพวกนี้ตัวนี้ก็โปรไฟล์สีเขาเป็น ดี ซี ไอ พี สาม นะครับก็ถือว่าการแสดงผลทำได้ดี ความสว่างหน้าจอเพียงพอที่จะใช้งานกลางแจ้งได้สบายๆนะครับ เมื่อเทียบกับแท็บเล็ตในช่วงราคานี้ เมื่อตัวนี้หน้าจอโอเค และที่สำคัญคือมันได้หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ปรับแบบ Adaptive ได้ เวลาที่เราปัดหน้าจอมันจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ จะดูมีความลื่นไหล เวลาอ่าน อีบุ๊ก มันก็จะลดเฮิร์ตซ์หน้าจอลงเพื่อให้เราใช้งานได้สบายตามากขึ้น แล้วก็มีโหมดสำหรับอ่าน อีบุ๊ก ก็มีโหมดสำหรับถนอมสายตาก็มีมาให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ อันนี้เรื่องการใช้งานหน้าจอไม่ใช่ปัญหาเลย แล้วก็ตัวหน้าจอมันเนี่ยดูคอนเทนต์อะไรพวกนี้สบายมากๆนะครับ ส่วนที่ผมบอกว่าหน้าจอมันใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเนี่ย แต่ ด้วยตัวขนาดตัวเครื่องมันใกล้ๆเดิมเพราะว่าอะไรขอบมันค่อนข้างบางถ้าเพื่อนๆดูดีนะครับเนี่ยขอบเขาเนี่ยถือว่าบางมากนะแต่ว่ามันเป็นความบางที่แบบกำลังพอดีไม่ได้บางจนแบบมันถือไม่ได้นี่มันก็บางแล้วก็เรื่องของขอบระยะของขอบเนี่ยออกแบบมาได้สมมาตรมากๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์นะครับอันนี้ก็ส่งผลให้ดูตัวเครื่องมันดูบางนะครับตัวเครื่องมันเนี่ยความหนาเนี่ยพักหกมิลนิดๆนะครับน้ำหนักตัวเครื่องอ่ะห้าร้อยกรัมนะครับสำหรับตัวเครื่องเพียวๆนะแต่มันจะดูแบบดูบางดูเบาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเน้นความโค้งมนทั้งหมดเลยนะครับ บริเวณขอบมันจะโค้งมนพอมันเทียบกับ แท็บเล็ตปกติทั่วไปที่มันจะดูบางทีเป็นเหลี่ยมๆหน่อยเนี่ยไอ้ตัวนี้จะดูดู friendly กว่าดูเบาบางกว่านะครับแล้วก็มันก็เบาจริงๆนะสำหรับน้ำหนักตัวเครื่องเขาที่ประมาณห้าร้อยกรัมนะครับส่วนฝาหลังเองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นฝาหลังแบบด้านแต่เท่าที่ผมลองใช้งานมา มันก็เป็นด้านที่เก็บรอยนิ้วมือประมาณนึงเหมือนกันนะอาจจะต้องเช็ดทำความสะอาดหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าใช้งานร่วมกับพวกเคสคีย์บอร์ดอาจจะไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับสำหรับปัญหาตรงนี้อ๋อแล้วก็สิ่งที่ผมชอบคือเนี่ยอย่างงานออกแบบของเขาตรงโมดูลกล้องเงี้ย จะเห็นว่ามันเก็บความคมเก็บขอบได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ตัว body เองแม้ว่าจะไม่ใช่ body แบบ unibody นะแต่ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีงานประกอบเนี่ยแน่นทุกจุดจริงๆนะครับส่วนรายละเอียดของตัวแท็บเล็ตเนี่ยข้างบนเนี่ยนะครับมันจะเป็นตำแหน่งของตัวไมโครโฟนนะครับรุ่นนี้ให้ไมโครโฟนมาหลายตัวมากคือมีไมโครโฟนสูงสุดอยู่ที่สี่ตัวนะครับสี่ตัวนี้ก็จะช่วยกันทำงาน ในเรื่องของอการตัดเสียงรบกวนนะครับการทำให้เวลาที่เราใช้วิดีโอคอลเนี่ยมันดูดเสียงของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อ เขาใช้พอร์ตเป็น ยู เอส บี Type C แต่ว่าเป็น Type C มาตรฐาน สามจุดสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถต่อออกจอข้างนอกได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็รองรับระบบชาร์จเร็วตัว Huawei Super Charge สี่สิบ วัตต์แต่ว่าอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้ในกล่องอ่ะ มันจะเป็นอะแดปเตอร์ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับแต่ตัวมันเองรองรับชาร์จเร็วมากกว่านั้นละกันแล้วก็แบตเตอรี่ความจุประมาณ แปดพัน มิลลิแอมป์ถือว่าแบตเตอรี่เนี่ยให้มาเยอะสุดนะครับในบรรดาแท็บเล็ต sizing เดียวกันในช่วงราคาใกล้ๆกันเลยนะครับ แล้วก็ด้วยตัวเขาเองเนี่ยหลักๆเลยนะออกแบบมาใช้งานแนวนอนเป็นหลักนะครับเราถามว่ารู้ได้ยังไงเราดูจากตรงนี้นะครับตัวกล้องหน้า ตัวกล้องหน้าเนี่ยเขาจะเป็นกล้องหน้ามุมกว้างนะครับแล้วก็ออกแบบมาให้มันแบบวางในแนวนอนซะเป็นหลักเลยเพราะว่าเห็นป่ะมันอยู่ด้านบริเวณมุมนี้เนาะถ้าเกิดว่าใช้งานแนวตั้งมันควรต้องอยู่ตรงนี้สิถูกป่ะซึ่งอันเนี้ยก็สมควรแล้วนะเพราะว่าด้วย interface ของเขาเองที่การเป็นแท็บเล็ตเนี่ยมีพวก dock ข้างล่างพวกนี้เหมาะกับการใช้งานแนวนอนมากกว่าแล้วก็ตัวกล้องแปดล้านพิกเซลเนี่ยมันเป็นกล้อง ultra wide นะครับมุมค่อนข้างกว้างแล้วก็สามารถ follower cam ได้โดยเวลาที่เราแบบวิดีโอคอลมันก็จะสามารถเก็บภาพได้กว้างกว่านั่นเองนะครับส่วนเรื่องของตัวลำโพงนะครับ MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยลำโพงสี่ตัวเลยนะแล้วก็ระบบเสียงเป็นระบบเสียงจากทาง Huawei Histen นะครับก็เสียงในเรื่องของเสียงเบสถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับการเป็นแท็บเล็ตผมว่าลำพังตัวเครื่องมันอย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องต่อพวกหูฟังไม่ต้องต่อลำโพงเพิ่มเติมเนี่ย ใช้ดูหนังฟังเพลงสนุกประมาณนึงแล้วเลยนะครับสำหรับตัว MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เราพูดถึงตัวเครื่องไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงอุปกรณ์เสริมกันดีกว่า เดี๋ยวนี้แท็บเล็ตเนี่ยไม่มีอุปกรณ์เสริมเนี่ยขายยากนะ ซึ่ง MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยมาแบบครบๆเลยนะครับ มันเป็นแท็บเล็ตที่ดีเครื่องหนึ่งเลยนะในการเชื่อมต่อนะครับ อย่างแรกคือรองรับการเชื่อมต่อปากกา แต่ว่าชื่อมันจริงคือ M Pencil มันก็เป็นดินสอ ชื่อชื่อเป็นดินสอแต่จริงๆมันคือปากกานั่นแหละครับ M Pencil Gen สอง เนี่ยรองรับแรงกดตามมาตรฐานคือ สี่พันเก้าสิบหก จุดนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า ผ่านการแปะบริเวณขอบด้านบน เป็นการชาร์จไฟไปด้วย เป็นการเชื่อมต่อไปด้วยนะครับสำหรับตัว M Pencil เองเนี่ยนะครับฟีเจอร์ในการใช้งานก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดีนะครับ ตัวมันเองเนี่ยนอกจากจะใช้แบบใช้วาดใช้เขียนได้แล้วนะครับ มันสามารถใช้ในการ Quick Note ได้นะครับ เราแค่เอา M Pencil เนี่ยแตะเข้าไปที่หน้าจอตอนที่จอมันปิดอยู่เห็นปะแล้วก็จะเปิดตัวหน้า Quick Note มา แล้วก็สามารถที่จะบันทึกได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งโอ้ปลดล็อกตัวเครื่องเข้าแอปโน้ตเราแค่เอาปากกาเนี่ยแตะค้างไว้นะครับ หรือจะเป็นการ double tap เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเครื่องมือต่างๆ ส่วนหน้าถ้าเป็นค่าพื้นฐานเนี่ย มันจะ double tap สองทีนะครับ เปลี่ยนจากตัวปากกาเป็นยางลบ เราก็สามารถไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้ หรือจะเป็นการใช้ตัว stylus หรือว่าตัวปากกาตัวนี้ในการจับภาพหน้าจอจากมุมก็ลากลงมาอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ทำงานได้เช่นกัน ส่วนเรื่องการจดบันทึกเองเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยเคยลองใช้ตัว MatePad ที่เป็น Paper Edition มา ผมว่าตัวนั้นน่ะมันจดบันทึกสนุกกว่า เพราะว่าหน้าจอมันจะมีความหนืดหนืดนิดนึงคล้ายๆกระดาษ แต่ตัวนี้ถามว่าจดบันทึกเป็นยังไง ในการเขียนเนี่ยโอเคนะ เส้นเนี่ยลื่น ลื่นมากๆเลย แต่ว่ามันจะลื่นมากกว่าเขียนกว่ากระดาษปกติ คือเอางี้แล้วกัน ถ้าเทียบกับตัว MatePad ที่เป็น Paper Edition ตัวนั้นน่ะมันจดบันทึกสมมุติตัวนั้นให้เราให้เต็มสิบเนี่ย ตัวนี้ผมว่าประมาณ แปดจุดห้า ถึง เก้า ในการจดบันทึกมันแค่แบบลื่นไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการวาดภาพเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ เพราะว่ามันมันมีเรื่องของแรงเฉื่อยที่น้อยกว่านะครับ เวลาที่วาดภาพมันก็จะสบายมือมากกว่านั่นเอง แต่ถ้าเป็นการใช้จดบันทึกการแบบ short note ต่างๆ ก็ใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับสำหรับตัว M Pencil Gen สอง นะครับ แล้วก็ตัวแอปที่เขามีเนี่ย เอาจริงๆนะแอปที่ Huawei เขาพัฒนามาไอ้ Huawei Note เนี่ยตัวที่พัฒนามาจนล่าสุดเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นแอปฟรี แม้ว่าจะเป็นแอปฟรี แต่ถ้าดูดีๆอ่ะพวกฟังก์ชันต่างๆ ฟีเจอร์ที่เขาให้มาพวก tools เครื่องมือต่างๆที่มีอ่ะมันโอเคมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าดีมากๆแล้วล่ะสำหรับการเป็นแค่แอปฟรีติดเครื่องนะครับ อันนี้สามารถใช้จดบันทึกได้เลยนะครับ เปิด พี ดี เอฟ ก็ได้เปิด พี ดี เอฟ แล้วก็จะ short note ลงไปใน พี ดี เอฟ ก็ทำได้ ใช้วาดภาพก็ทำได้เช่นกัน บางทีถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นงานแบบสเกลใหญ่ๆนะ ผมว่าแค่แอป Huawei Note เนี่ยกับ M Pencil นี่ก็เพียงพอที่จะใช้ในการเรียนหนังสือในการทำงานเบื้องต้นแล้วนะครับ ทีนี้อย่างที่สองนะครับ มีปากกาแล้วต้องมีอะไรนี่ Huawei Magnetic Smart Keyboard นะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดอัจฉริยะ จริงๆ มันก็ตั้งชื่อให้เป็นอัจฉริยะแหละ แต่ว่าในความเป็นจริงมันคือคีย์บอร์ดบลูทูธนะครับ การเป็นคีย์บอร์ดบลูทูธเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแล้วกันนะครับ เอาข้อดีก่อนก็คือมันสามารถแยกร่างแบบนี้ได้เลยนะครับ ด้วยความที่ตัวคีย์บอร์ดออกแบบมาให้มันแยกร่างได้นะครับ แบบนี้เราสามารถเอาตัวแท็บเล็ตไปตั้งสักที่หนึ่งที่มันอยู่ในระยะทำการบลูทูธนะแล้วก็สามารถพิมพ์พิมพ์งานได้เลยนะครับ จากตรงนี้นี่ก็ผมลองกด shortcut ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เร่งเสียงลดเสียงเห็นปะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเครื่องกับคีย์บอร์ดติดกันตลอด อันนี้ยกตัวอย่างถ้าเทียบกับพวก iPad ที่เป็นคีย์บอร์ดของเขาเองใช่ไหมอันนั้นมันจะต้องติดกันตลอด แต่อันเนี้ย มันแยกได้แล้ว เพื่อนๆก็อาจจะปรับการใช้งานได้ใช่ไหมสมมุติว่าเราเอาตัวเครื่อง MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า ไปต่อกับจอที่โต๊ะทำงาน แล้วเราก็ใช้คีย์บอร์ดตัวนี้ในการพิมพ์เห็นปะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบให้ตัวเครื่องคีย์บอร์ดมันอยู่ติดกันตลอด อันนี้เป็นอีกหนึ่งโหมดที่เจ๋งนะครับ ส่วนโหมดการใช้งานแบบที่แบบว่าพกพาข้างนอกแบบเต็มรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ก็คือประกบลงไปตรงๆนะครับ การทำงานก็จะดูใกล้เคียงกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มากขึ้น เมื่อรวมกับตัว HarmonyOS สามจุดหนึ่ง ที่มันออกแบบมาให้แบบให้ตัวแท็บเล็ตอะดูมีความแบบเป็น พี ซี Lite ด้วยนะครับ ก็การใช้งานถือว่าสะดวกนะ ข้อเสียอย่างเดียวคือตัวคีย์บอร์ดเนี่ย มันไม่มีตัว trackpad นะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าใคร pre-order มาช่วงต้นปีเนี้ยก็จะได้เมาส์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทดชดมันก็จะชดเชยปัญหาตรงนี้ไปได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเมาส์ การใช้งานจะเป็นการพิมพ์ แล้วก็ใช้การ touch screen เอา มันก็อยู่ที่การปรับตัวนะ ถ้าปรับตัวดีๆ ผมว่ามันก็ใช้งานได้ แต่ถามว่ามี trackpad ดีกว่าไหมมันก็ดีกว่าแน่นอนแล้วในลักษณะของการใช้งานแบบนี้นะครับ อ๋อ แล้วก็ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างนะครับ ของการที่มันประกบกันเป็นคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ ก็คือมันปรับองศาไม่ได้เห็นปะมันจะต้อง fix มุมเลยนะครับ ก็คือมันจะมีแค่มุมนี้เท่านั้น แต่ก็ถือว่าเป็น มุมมหาชนนะครับ ในการที่จะพิมพ์งานถ้านั่งบนโต๊ะปกติเนี่ยไม่ผมว่าไม่ใช่ปัญหาเลยนะ สามารถพิมพ์งานได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยจอมันแบบต้องก้มต้องเงยมากกว่านี้ผมว่ามันเป็นองศาที่โอเคแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าพิมพ์บนตักเนี่ยอาจจะมีปัญหาและ อันนี้อาจจะไม่ได้เหมาะการพิมพ์งานบนตักสักเท่าไหร่นะ ก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าแบบต้อง advance หน่อยก็อาจจะแยกแบบนี้ดีกว่านะครับ ส่วนอีกหนึ่งโหมด ที่เซตนี้มันทำได้นะเคสตัวนี้มันทำได้ก็คือเป็นโหมดการวาดเขียนนะครับ ในการวาดภาพสำหรับใครที่แบบเป็นสายวาดภาพอ่ะเนี่ยอันนี้ก็นี่เราแค่หักตัวบานพับเข้ามาให้มันสุดนะครับ แบบนี้ มันก็จะเป็นกระดานวาดภาพดีๆนี่เองนะครับ ถือว่าแข็งแรงนะเนี่ยรองรับแรงกดได้ค่อนข้างเยอะเลย นอกเหนือจากการแบบใช้วาดภาพแล้วในการน้องๆนักศึกษาซื้อไปเรียนหนังสือนะครับ ฟังอาจารย์แล้วก็ short note ไป ผมว่ามุมนี้ก็เป็นองศาที่กำลังดีในการจดบันทึกนะครับ เพราะว่าตัวฐานมันตรงเนี้ยบานพับมันแข็งแรงพอที่เราจะจดไปโดยที่แล้วแบบเครื่องมันไม่ได้สั่นอะไรขนาดนั้นนะครับ โดยรวมผมว่าตัว คีย์บอร์ดที่เขาแถมมาเนี่ยกรณีที่เราซื้อซื้อในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยก็โอเคเลยนะในการใช้งานนะครับแล้วก็สกรีนคีย์ไทยมาให้ด้วยมีคีย์ลัดมาให้ด้วยนะครับสามารถสั่งเปลี่ยนภาษาจากตัวคีย์บอร์ดได้เลยนะครับแล้วก็มี shortcut ข้างบนให้ใช้งานเป็นการเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่กดปุ่มฟังก์ชันนะครับปุ่มนี้เป็นการลดแสงปุ่มนี้เป็นการเพิ่มแสงนะครับมีมาให้ใช้งานได้อยู่ถือว่าโอเคนะในเรื่องของการรองรับอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับตัว MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ มาถึงเรื่องของการใช้งานกันบ้างนะครับบอกสเปคก่อนนะตัว MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยสเปคถือว่าโอเคเลยนะครับชิปเนี่ยเขาเลือกเป็น Snapdragon แปดแปดแปด นะครับเป็นเรือธงซีรีส์แปดแหละแต่ว่าแม้ว่าจะออกมานานแล้วก็ตามแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย เอาจริงนะพวกชิปเซ็ตสมาร์ทโฟนเนี่ย มันอยู่ที่การปรับแต่งตัวซอฟต์แวร์ให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับถามว่า Snapdragon แปดแปดแปด ปัจจุบันยังใช้งานได้ไหมผมว่าใช้งานได้สบายนะครับเล่นเกมก็ปรับได้สุดในหลายๆเกมอยู่บางเกมอาจจะต้องลดกราฟิกลงมาหน่อยแต่ก็ถือว่าโดยรวมประสิทธิภาพไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับการเล่นเกมได้ทำงานสบายๆเลยนะครับแล้วก็ตัว MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ย มาพร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์ แล้วก็ความจุในตัวเครื่องเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะที่สำคัญคือรุ่นนี้ เขาให้ช่องใส่ซิมการ์ดมาด้วยนะครับใส่ใส่ซิมได้หนึ่งซิมนะครับใช้อินเทอร์เน็ตได้และ โทรออกได้นะมันมีแอปโทรศัพท์มาให้ในตัวแต่ว่าเวลาที่เราจะโทรออกเนี่ย อาจจะต้องใช้ตัว Small Talk นะครับเป็นหูฟังที่เป็น Type C หรืออาจจะใช้ตัว Speaker Phone เท่านั้นในการคุยโทรศัพท์เพราะมันไม่ได้มีตัว ลำโพงเหมือนกับโทรศัพท์ที่สามารถแนบหูได้นะครับแต่ก็ถือว่าดีนะให้ในเรื่องของการโทรมาด้วยแล้วก็รับ เอส เอ็ม เอส ได้เวลาบางคนแบบซื้อซิมมาใส่แท็บเล็ตอะแล้ว มันรับ เอส เอ็ม เอส ไม่ได้บางทีมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับในการที่จะแบบส่งเก็บ โอ ที พี โอ ที พี ต่างๆนะครับนี่ถือว่าโอเคนะ ทีนี้ในเรื่องของตัวเฟิร์มแวร์นะครับตัวซอฟต์แวร์เนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นยังไงสำหรับตัว HarmonyOS สามจุดหนึ่ง นะครับจริง HarmonyOS สามจุดหนึ่ง เนี่ย มันก็ เป็นการพัฒนาที่แยกออกมานะครับจากตัว Android สิบสอง นั่นแหละคือตัวพื้นฐานมันเองอ่ะ ยังคงมีความเป็น Android อยู่ลงไฟล์ เอ พี เค ได้นะครับลง เอ พี เค จาก Third Party ได้แต่หลักๆเลยอ่ะ Huawei จะแนะนำให้เราโหลดแอปผ่านทาง App Gallery นะครับซึ่ง App Gallery เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแบบยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับหนึ่งคือมีแอปมาลงใน App Gallery โดยเฉพาะเยอะขึ้นนะครับแอปยอดนิยมส่วนใหญ่ แอปธนาคารส่วนใหญ่ก็มากันแล้วนะครับพวกแอป เอส ซี บี Grab อะไรพวกนี้แล้วก็ตัว Map ของเขาเองก็มีตัว Petal Map ที่หลายคนชื่นชมนะว่านำทางได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็เลือกเส้นทางได้ค่อนข้างคมนะครับสำหรับตัว Petal Map นะเกมเนี่ยถ้าเป็นเกมใหม่ๆก็จะมีมาลงใน App Gallery ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางแอปมันไม่มีทำยังไงนะครับพิมพ์ค้นหาได้เลยนะแล้วก็ลองพิมพ์ค้นหาดูสมมุติว่า จะหาแอปสักแอปหนึ่งที่คิดว่ามันไม่มีแน่นอนนะครับใน App Gallery ผมลองพิมพ์อันนี้ดูนะครับ มันก็จะทำการใช้ตัว Petal Search นะครับ ในการที่จะไปหาแหล่งดาวน์โหลดแอปที่เขาสกรีนมาแล้วแหละว่ามันปลอดภัยให้เรามาได้โหลดใช้งานกันนะครับ ส่วนใหญ่พวกแอปพวกนี้อย่างพวก Facebook อ่า Instagram นะครับ รวมถึงพวกโซเชียลต่างๆเนี่ย อันเนี้ยมันโหลดลงมาได้เลยผ่านตัว Third Party แต่ถ้าเกิดว่าใครติดใช้งาน Google Service ล่ะทำยังไงนะครับ คือต้องบอกงี้ก่อนอ่าถ้าเกิดว่าคนที่ใช้งานตัวแท็บเล็ตของ Huawei มาเนี่ยเขาจะมีวิธีการใช้งานอยู่แล้วนะว่าจะใช้งานยังไง อาจจะมีการใช้แอปที่มันทำงานได้ใกล้เคียงกัน อย่างเช่นแบบสมมุติว่าต้องทำงานเอกสารเนี่ยมี Office เนี่ยมันโหลดได้อยู่แล้ว Microsoft สามหกห้า โหลดได้แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้งานได้เลย หรือใช้ ดับเบิลยู พี เอส Office ในการใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าแบบติด Google Service จริงๆ เช่นอยากอยากจะดู YouTube อ่ะ คือ YouTube เนี่ยจริงๆมันดูผ่านเบราว์เซอร์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากดูผ่านแอปทำยังไงนะครับ เขาก็มีตัวช่วยอย่างตัว MicroG นะครับ ลงมาเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยพิมพ์คำว่า พิมพ์ว่า Lighthouse ก็ได้นะครับ มันก็จะมี service ตัวเนี่ยตัว MicroG Service นะครับ ลงตัวนี้ไปเสร็จปุ๊บล็อกอิน แล้วมันก็จะสามารถรันพวกแอปพวกนี้ได้เลยนะครับ แอปพวกนี้มันรันได้บน Lighthouse ก็ได้หรือว่าจะรันผ่านตัว G-Box นี่ก็ได้เช่นกันนะครับ การรันผ่าน G-Box นี่ก็จะเหมือนกับรันสองชั้นน่ะ มีการแบบเหมือนทำเป็น virtual ซึ่งตัวสเปคมันเองอะแรงพอจะทำแบบนี้ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะเนี่ยเปิด YouTube เรียบร้อยล็อกอินได้บ้าขึ้นพรีเมียมด้วยนะครับ หรือใช้งาน Google Map ให้มันเต็มฟังก์ชันนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน อันเนี้ยเวลาสมมุติว่าเราโหลดมาครั้งแรกแล้วเปิดเข้ามาในแอปอ่ะ มันใช้เวลานิดนึง แต่หลังจากนั้นอ่ะเร็วแล้วนะครับ ก็จะไม่ได้แบบต้อง preload นานขนาดนี้ หรือว่าจะใช้ Google Photo ล่ะทำได้ไหมทำได้เหมือนกันเห็นปะเนี่ยปกติมันไม่สามารถทำได้นะ เดี๋ยวนี้ทำได้สบายแล้วนะครับ การใช้งานแอปผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับตัว MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ อาจจะต้องแค่แบบเรียนรู้วิธีการใช้งานมันนิดหน่อย แต่ถามว่ามันไม่ได้ลำบากเหมือนแบบเมื่อปี สอง ปีที่แล้วแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้คล่องมากขึ้นแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่โอเคนะสำหรับการใช้ทำงานมีแอป support เรียบร้อย ทีนี้เรื่องของการเล่นเกมบ้างล่ะ การเล่นเกมเป็นยังไงนะครับ สเปคมันเป็น Snapdragon แปดแปดแปด เนาะ ชิปก็ถือว่าเก่าแล้วแหละ สอง ปีแล้ว การเล่นเกมเป็นยังไงนะครับ มาเรามาดูกันดีกว่า ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยนะครับ เราเริ่มที่ พับ จี Mobile ก่อนแล้วกัน เกมนี้โหลดผ่านตัวแอป Gallery ได้โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็การตั้งค่าไม่ได้ผิดหวังนะ แม้ว่าชิปมันจะแบบ สอง ปีที่แล้วนะครับ Snapdragon แปดแปดแปด แต่ปัจจุบันเนี่ย ถามว่าเล่นเกมเป็นยังไงนะครับ นี่คือ พับ จี Mobile patch ล่าสุดนะครับ ถ้าจะเอา frame rate สูงสุดคือ หกสิบ เฟรมเนี่ยเขาทำได้ หกสิบ เฟรมนะ คือที่ตัว Extreme เนี่ย กราฟิกมันจะได้ระดับ เอช ดี อาร์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบไปมากกว่านั้นนะ Beyond มากกว่านั้นนะภาพสวยๆอ่ะเป็น Ultra เอช ดี อาร์ เนี่ยได้ สี่สิบห้า เฟรม ถามว่าไอการตั้งค่าประมาณนี้ก็ประมาณชิปพวก Snapdragon แปด Gen หนึ่ง เลยนะ ถือว่าโอเคอยู่นะในการเล่นเกม แล้วก็ตัวนี้เล่นเกม พับ จี หกสิบ เฟรม ลื่นไหลนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบด้วยความเป็นแท็บเล็ตอะผมไม่ไม่ค่อยถนัดเล่นเกมบนแท็บเล็ตนะครับ ก็เลยไม่ค่อยถูกจริตสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าถ้าคนที่แบบเล่นเกมบนแท็บเล็ตจนชินอะผมว่าเครื่องนี้โอเค การตอบสนองโอเคเลยนะครับ หน้าจอก็มันลื่นไหล พอหน้าจอที่มันมีเฮิร์ตซ์สูงๆเนี่ย sampling rate มันก็จะสูงตามนะครับ แล้วก็มีพวกตัวช่วยในการเล่นเกมต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีอยู่นะครับ interrupt uninterrupt gaming นะครับ กดแล้วก็ไม่ไม่มีการแจ้งเตือนต่างๆเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีพวกเกม acceleration นะ ก็คือเป็นเหมือนกับ จี พี ยู Turbo ของเขานะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถรันเกมได้เสถียรได้นิ่งมากขึ้นนะครับ มีการอัดหน้าจอต่างๆ นี่ฟีเจอร์พวกนี้มีไม่ใช้งานนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมโหลดมา test นะครับ ก็คือเกม อาร์ โอ วี นะครับ อาร์ โอ วี เนี่ยมันไม่มีใน App Gallery นะ ก็เลยต้องไปโหลดผ่านตัว Third Party Store อย่าง เอ พี เค Pure นะครับ ตอนแรกโหลดมาเนี่ย ก็เลือกปรับตั้งค่าสูงสุดเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ frame rate เลือก หกสิบ เฟรม โอ้ เล่นได้ลื่นไหลมากๆ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องไปต่อ เพราะตัวนี้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็เลยทำการปลดล็อกให้มันเล่น frame rate สูงมากสูงกว่านั้นได้นะครับ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ก็เล่นได้อย่างลื่นไหลนะสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม บน MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า เพราะงั้นในเรื่องของความบันเทิงนะ การเล่นเกมถ้าเป็นคนที่เล่นเกมบนแท็บเล็ตได้ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์การเล่นเกมบนแท็บเล็ตได้ดีนะครับ ด้วยตัวสเปคที่ค่อนข้างถือว่ายังแรงอยู่นะครับ จับคู่กับแรม แปด กิกะไบต์ ความจุในตัวเครื่องก็โหลดเกมลงมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ เรื่องความบันเทิง เรื่องการทำงาน เรื่องการเล่นเกม ถือว่าสบายๆเลยนะสำหรับตัว MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ มาถึงเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ กล้องของ MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยก็ถือว่ากล้องมาตรฐานแท็บเล็ตนะ ก็คือกล้องหลังตัวเดียว สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล เป็นเลนส์มุมกว้างมาให้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยเอาจริงก็อยู่ในระดับที่ กล้องแท็บเล็ตแล้วกันนะครับ เน้นถ่ายสแกนเอกสาร เน้นแบบว่าถ่ายสไลด์อาจารย์มาเขียนต่ออย่างนี้ผมว่าโอเค แต่ถ้าเกิดว่าจะคาดหวังเรื่องคุณภาพอ่ะ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตคือหนึ่งคือมันมี เอ ไอ Cam มาให้นะ ก็คือมันสามารถเลือก เอ ไอ Scene ให้ได้นะครับ ปกติแท็บเล็ตบางรุ่นไม่ค่อยมี แล้วก็ มีโหมดกลางคืนมาให้นะครับ ยังจะอุตส่าห์มีโหมดกลางคืนมาอีกเผื่อต้องใช้งานตอนกลางคืนนะครับ ตัวเมนูไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับ ตัววิดีโอของเอ่อ MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ถ้าเป็นกล้องหลังเนี่ยวิดีโอมันได้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้ แต่ว่าถ่ายมาแล้ว crop ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนกล้องหน้ามุมกว้างนะ อันนี้กล้องหน้าที่เป็นวิดีโอนะครับ จะได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ เห็นป่ะ มุมค่อนข้างที่จะกว้างเลยอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราจะวิดีโอคอลนะครับ ก็ตั้งไว้ มันจะเห็นมุมกว้างกว่าปกตินะครับ มุมอันนี้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาได้นะครับ เป็นเลนส์ ultra wide ถือว่าโอเคนะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ในตัวของกล้องเองนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับของตัว MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า นะครับก็คือในเรื่องของการจัดการพลังงานแล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของ MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยแบตมันเยอะที่สุดในคลาส ในแท็บเล็ตราคาใกล้ๆกันนะครับปกติเขาจะแบตประมาณ เจ็ดพัน ไอตัวนี้แบต แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับก็ถือว่าให้ความจุที่เยอะกว่าตัวเครื่องน้ำหนักตัวเครื่องมันก็ไม่ได้แบบถือว่าหนักจนเกินไปนะเมื่อเทียบกับความจุแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับ รองรับระบบชาร์จเร็ว Huawei Super Charge สี่สิบ วัตต์ แต่อะแดปเตอร์ที่ให้มาในกล่องเนี่ยเป็น ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับแต่ถามว่า สี่สิบ วัตต์กับ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ชาร์จสุดท้ายแล้ว ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็ต่างกันในหลักนาทีนะครับไม่ได้แบบโอ้โหไอตัว สี่สิบ วัตต์ชาร์จแล้วจบแล้วตัว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ชาร์จแล้วต้องรออีกเป็นชั่วโมงไม่ไม่มันไม่ขนาดนั้นนะครับถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานที่จะใช้งานได้แล้วกันนะครับสำหรับตัวอะแดปเตอร์ที่ให้มาในกล่อง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับแต่ตัวมันเองเนี่ย รองรับระบบชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์ครับเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับก็ชาร์จแบตจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเล่นเกมมารัวๆเลยนะครับก็เล่นเกมมาเกินครึ่งวันอ่ะตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะครับก็ถือว่าแบตอึดนะเป็นแท็บเล็ตที่ผมมองว่าใช้ทำงานได้หมดวันสบายนะครับหรือจะเป็นสายเล่นเกมก็ถือว่าเล่นเกมได้อยู่แต่ว่าตอนชาร์จไฟเนี่ยใช้เวลาสักหน่อยนะครับเกือบสองชั่วโมงได้นะกว่าจะชาร์จแบตเตอรี่เข้าเครื่องจนเต็มนะด้วยความที่แบตเตอรี่ความจุมันเยอะนะครับทีนี้ปิดท้ายนิดนึงนะครับเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยเราบอกน้ำหนักตัวเครื่องไปแล้วแหละว่า ตัวนี้น้ำหนักตัวเครื่องมันอย่างเดียวอ่ะ ประมาณอยู่ที่ ห้าร้อยกรัมนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ากรอบร่างหมดแล้วเนี่ยเอามาประกอบทั้งตัวเคสทั้งตัว Huawei M Pencil Gen สองนะครับแบบนี้ น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยผมลองชั่งแล้วอยู่ที่เก้าร้อยกรัมแบบติดเศษนิดหน่อยนะครับถือว่าโอเคนะยังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ก็พูดได้แหละว่าเป็นแท็บเล็ตที่ประกอบร่างแล้วพกพาไปใช้งานข้างนอกสถานที่ได้ดีไม่แพ้กับพวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับในงานเอกสารพื้นฐานตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานได้สบายๆนะครับแล้วก็พกพาถือว่าค่อนข้างสะดวกเลยนะครับสำหรับตัว MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สำหรับตัว Huawei MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยนะครับเขามีโปรโมชั่นมานะช่วงแบบสั่งซื้อล่วงหน้านะครับก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปถึงวันที่สิบสองมกราคมนะครับปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตัว แอล ที อี ก็ตัวที่ผมมารีวิวนี่แหละ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับราคาเนี่ย สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้อะไรมาบ้างนะครับมาดูของแถมกันดีกว่าไอ้ของแถมมูลค่าเนี่ยตัดทิ้งไปก่อนดูความแบบที่เขาให้มาก่อนนะครับผมว่าของแถมให้มาดีนะหนึ่งคือ Huawei Smart Keyboard ตัวเนี้ยที่เป็นแม่เหล็กด้วยเนี่ยให้ไปเลยนะครับของแถมแถมไปด้วยแล้วก็เป็นคีย์ไทยด้วยนะ มูลค่าตัวนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับได้ M Pencil รุ่นที่สองที่สามารถแปะแล้วชาร์จแปะแล้วเชื่อมต่อได้รองรับแรงกดได้ สี่พัน ระดับนะครับมีฟีเจอร์ต่างๆสามารถแตะเปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนพวกเครื่องมือในการวาดเขียนได้ตัวนี้ให้ไปเลยเหมือนกัน สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้คีย์บอร์ดมันเองเนี่ยไม่มี trackpad ไม่เป็นไรแถม Huawei Bluetooth Mouse ให้อีกนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เรื่องของตัวหูฟังอ่าให้ Huawei FreeBuds Pro สอง นะครับ FreeBuds Pro สอง เนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าแล้วแหละ แต่ถามว่าเสียงดีไหมเสียงดีนะ ตัวนี้เขาไปจูนมากับทาง Devialet นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นหูฟังที่เสียงดีเลย ราคาตอนนี้ก็ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็แถมไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายได้ตัว วี ที วี Premium สาม เดือนอีกนะครับ มูลค่าที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ได้ไปหมดนี่เลยเมื่อ Pre-order HUAWEI MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ไปถึงวันที่ สิบสอง มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ ถือว่าแนะนำนะว่าไปช่วงเป็นช่วง Pre-order ดีกว่า เพราะว่าได้ของแถมเยอะแล้วก็ได้ของแถมคุ้มจริงๆพร้อมใช้งานเลยจบในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยครับ โดยรวมนะครับสำหรับ HUAWEI MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยส่วนตัวผมเองนะคิดว่ามันเหมาะกับคนที่แบบถ้าเน้นทำงานเอกสารเป็นหลักตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเน้นเรื่องความบันเทิงแล้วกันนะครับ ไม่ได้แบบว่าจะต้องเล่นเกมอะไรมากมายนัก แล้วก็ดูพวกพวกซีรีส์จากฝั่งซีรีส์จีน ซีรีส์เกาหลีพวกนี้ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ จอมันใหญ่กว่านะครับ มันได้แบตเตอรี่ที่เยอะกว่าคู่แข่งในท้องตลาดช่วงราคาใกล้เคียงกัน รวมถึงลำโพงตัวนี้เสียงดีมากๆนะครับ ตอบโจทย์ทั้งในแง่ของการทำงานแล้วก็ความบันเทิงได้เป็นอย่างดีเลย ที่สำคัญคือซื้อช่วงโปรโมชั่นเนี่ยนะครับ ของแถมมันครบเลยนะครับ คือได้ไปเนี่ยทั้งตัวเครื่องทั้งตัวคีย์บอร์ด ได้ตัวปากกา M Pencil ไปอีก ได้พวกหูฟัง ได้เมาส์บลูทูธไปถือว่าซื้อช่วงนี้คุ้มที่สุดนะครับสำหรับตัว HUAWEI MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า ที่สำคัญคือซื้อในช่วงปีหน้าเนี่ยสามารถใช้ลดหย่อนภาษีเป็นตัว e-refund ได้อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแท็บเล็ตที่น่าสนใจ เปิดตัวปลายปีเป็นของดีต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ HUAWEI MatePad Air เครื่องนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า แล้วก็ใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับ MatePad Air สิบเอ็ดจุดห้า คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ